สวัสดีค่ะ ดำดงถูกจับตามองหลังบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ถึง เรียกได้ว่าทุกคนให้ความสนใจประเด็นลาออกของคณะลิเกอย่างนุ่นเนตรชนกหรือนุ่นดำดง ที่มีดราม่าอยู่ในตอนนี้ จนทำให้ผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความสามารถของเธอและมีงานเข้ามาเรื่อยๆ อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิได้แชร์โพสต์ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของตนเอง โดยในโพสต์ระบุว่าแขกรับเชิญในกลุ่ม EP 12 ดำดง สุดเซอร์ไพรส์ หลังจากโพสต์ดังกล่าวทำให้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ บางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็เข้ามาดราม่า เลยทำให้มีแฟนคลับบางรายได้แสดงความคิดเห็นตอบกลับ โดยระบุว่าอย่าดราม่ากันเลย มีคนรัก มีคนเกลียด ชอบ คนละแบบพอเข้าใจ แต่ขอร้องอย่าพิมพ์อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจกัน เราไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน หรือไม่ดูค่ะ งานนี้แฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจดำดงและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอย่างล้นหลาม ขอบคุณข่าวไทยค่ะ